รักกันวันนี้ดีกว่าเพื่อความพรุ่งนี้มีอันเป็นไปแม้เธอและฉันนั้นต้องพลันสิ้นใจฉันจะหวังใครให้เป็นที่รักยิ่งรักกันวันนี้ดีกว่า เผือว่าพรุ่งนี้มีใครมาชิงฉันอาจพ่ายแพ้เหลือกแก่คืนทุกสิ่งแล้วจะมาอิงแอบอ้อนวอนรักใครพรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอนแปลพันยอกย้อนลวงล้อนเปลี่ยนใจ เผื่อว่าพรุ่งนี้โลกแตกสลายไปวันนี้เราใครจะอยู่คู่ฉันรักกันวันนี้ดีกว่าเพื่อว่าพรุ่งนี้จำใจไกลกันฉันอาจสิ้นหวังเหมือนดังสิน้นชีวัน เหลือแต่เพลิอฝันสุดกลั้นใจมองตรงรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอนแปลผันโยกโยนลวงหลอนเปลี่ยนใจเผื่อว่าพรุ่งนี้โลกแตกสลายไปวันนี้เราใคร จะอยู่คู่ฉันรักกันวันนี้ดีกว่าเพื่อว่าพรุ่งนี้จำใจไกลกันฉันอาจสิ้นหวังเหมือนดังสิ้นชีวันเหลือแต่เพ้อฝันสุดกลั้นใจมองตรง